แค่ทิ้งมันไว้ที่นี่ให้ฉัน ยังดีเลยไม่ใช่เหรอทำไมคุณถึงบอกว่าเขาเป็นพืชแล้วใช่สิ ในที่สุดคุณก็มาถึงแล้วไม่อย่างนั้นฉันก็ทนไม่ไหวอีกทำได้ดีมากเราจะกลับบ้าน เป็นเพราะคุณอยากตัดสินใจแทนฉันและก่อปัญหาให้ฉัน คุณกำลังพูดถึงอะไรล่ะ เป่ยติงก็เป็นน้องชายของคุณเช่นกันเขาแค่รับช่วงต่อจากคุณตอนนี้คุณกลับมาแล้ว ปัญหานี้มุ่งเน้นไปที่คุณแน่นอนสิ เว้นแต่ร่างกายของคุณจะบังคับมัน กลับไปฟื้นฟูสุขภาพก่อนสิให้เป่ยติงช่วยคุณก่อน คุณน้าหน้าคุณหนามากนะ ไม่จำเป็นต้องมองหาเหตุผลอันสูงส่งเหล่านี้อีกฉันจะดูแลเลอหันให้ดีและหมอยังบอกอีกว่าเขาจะหายเร็วๆนี้ พูดเสร็จหรือยัง แล้วฉันก็พูดพาฟูเป่ยติงและน้าคนนี้ออกไปจากที่นี่สิ พ่อถ้าพ่ออยากจะไปด้วย ฉันก็จะไม่รบกวนในวันนี้ฉันจะไม่สนใจเรื่องไม่ดีใน ในงานศพของปู่ของฉันรอเรื่องอื่นอยู่สิ จะมาคุยกันหลังงานศพ คุณสองคนกลับไปก่อนเถอะ วันนี้คุณคิดถึงเรื่องนี้แล้วหรือยังไม่ใช่แค่เพื่อเราสองคนหรอกเหรอ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลูเลอฮันส่งเราไปต่างประเทศดูเหมือนว่าถูกส่งไปต่างประเทศเพื่อพักฟื้นจริงๆแล้วฉันมีบ้านแล้วไม่สามารถกลับไปได้ฉันไม่อยากไปต่างประเทศอีกต่อไปคราวนี้ถ้าไม่มีคุณชายชราตกลงให้เรากลับมาคุณคิดว่าเราสองคนจะกลับมาคืนดีกันได้ไหมตอนนี้คุณชายชราเสียชีวิตไปแล้วคุณคิดว่าหลูเลอฮันจะปล่อยเราสองคนไปได้ไหมล่ะคุณจึงทำให้ใบหน้าของตระกูลหลูช่างน่าละอายใช่ไหมตระกูลหลูคือตระกูลหลูของหลูเลอฮันมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะ คุณไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะตอนนี้คุณบอกว่าฉันไม่มีเหตุผลเมื่อคุณอยากจะแต่งงานกับฉันแม่ของหลูเลอฮันถูกบังคับให้ทำร้ายตัวเองทำไมคุณไม่พูดอย่างนั้นล่ะ วันนี้ตีฉันให้เสียชีวิตสิหลีกทางให้หลูเลอฮันและเย่หวูโหยว แพ็คสิ่งของของคุณ เราไปต่างประเทศเลอฮันจะไม่ปล่อยเราไปหรอก พ่อคุณกำลังจะไปไหนล่ะ ฉันปรึกษาเรื่องนี้กับน้าของคุณแล้วรอจนกว่างานศพของคุณปู่จะสิ้นสุดเราจะกลับฝรั่งเศส ใช่ ฉันควรหันกลับไปดูดอกไม้ของตัวเองด้วยคนรับใช้เหล่านั้นไม่สามารถดูแลมันได้ดีหรอกคุณคิดว่าคุณจะมาและจากไปเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการหรอ คุณคิดว่าคุณจะมาและจากไปเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการหรอ เลอฮันอะ คุณดูสินะและฉันก็ยากจนทั้งคู่คุณมาถึงจุดนี้แล้วไว้ใบหน้าให้พ่อสิ พ่อสัญญาว่าจะไม่กลับมารบกวนคุณและบูโยในอนาคตฉันได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดในบ้านหลังนี้แล้ว ฉันเฝ้าดูปู่ของฉันเสมอ เกิดอะไรขึ้นวันที่ปู่ของฉันป่วย จะรู้ที่เราเห็นมัน นั่นเป็นความผิดของฉัน ฉันไม่ควรลดคุณพูดออกมาเรื่องคุณกลายเป็นพืชโปรดยกโทษให้ฉันนั่นคือทั้งหมดเหรอ ใช่แล้วแค่นั้นแหละ พวกเขาทั้งหมดก็เห็นอย่างนั้น พูดถึงเรื่องนี้หลังจากดูกล้องวงจรปิดสินะทำไมคุณถึงเหงื่อออกมากขนาดนี้ล่ะ มันเป็นความวิตกกังวลหรอไม่ไม่ใช่ ฉันแค่ร้อนนิดหน่อย คุณหลู่กล้องวงจรปิดทั้งหมดในวันที่เกิดเหตุถูกทำลายแล้วการตรวจสอบอาจเสียหาย นั่นแหละ ฉันรู้จักบริษัทที่สามารถซ่อมแซมภาพวงจรปิดได้ เทคโนโลยีนี้ดีมาก ได้ จากนั้นพ่อกับน้าก็จะอยู่ที่นี่ได้สองสามวันแล้ว เมื่อไรอุปกรณ์เฝ้าระวังจะได้รับการซ่อมแซมก่อนที่คุณจะออกไปเราไปกันเถอะ คุณไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ ยอมแพ้เถอะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้นิสัยของเลอหัน คุณรู้จักคนซ่อมจริงหรือ ฉันไม่รู้จักเขาแต่เราลองติดต่อเขาได้นะจะดีกว่าการยอมแพ้ ดูสิคุณยังทำผิดพลาดเหมือนเดิม มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่ฉันจะคู่ควรกับคุณปู่คุณปู่ดีกับฉันมากฉันก็อยากทำอะไรเลยช่วยปู่ เท้าของคุณเป็นอย่างไรบ้างแล้วยังมีความหวังอยู่ไหมล่ะ ก็ไม่รู้อีก คุณหมอบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ไม่เป็นไรฉันจะนวดให้คุณทุกวันอย่างแย่ที่สุดฉันจะเป็นขาของคุณไปตลอดชีวิตเลย แล้วคุณจะเป็นม่ายไปตลอดชีวิตนะ ดูสิคุณเป็นแบบนี้อีกแล้วหากเป็นเช่นนั้น คุณควรถูกทรมานมากกว่าฉันคุณคิดว่าการมีลูกดีไหม กลายเป็นว่าขาของลูเลอฮัน มันไม่มีประโยชน์อีก รอที่นี่นะฉันจะขับรถ ได้ บูโยคุณกำลังทำอะไรวะฉันมีบางอย่างจะบอกคุณฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคุณหรอกมีเพียงคุณและแม่คุณสองคนในครอบครัวอย่ารบกวนฉันขาของลูเลอฮัน ไร้ประโยชน์แล้ว ขาของลูเลอฮัน ไร้ประโยชน์แล้ว หากคุณต้องการใช้ประโยชน์จากมันความเป็นเจ้าของก็ได้รับการรับรองความถูกต้องแล้วฉันไม่ต้องการ ทั้งหมดที่ฉันต้องการคือคุณแล้วคุณก็ล้มเลิกความคิดนี้ไปสิคุณอยากอยู่กับคนพิการตลอดชีวิตไหมคุณจะไม่อยู่กับฉันใช่ไหมหุบปากซะเลอฮันไม่ใช่คนที่คุณจะทำให้คุณเคืองได้พิการทางกายก็ดีกว่าคุณป่วยทางจิตทำไมไม่ไปหาจิตแพทย์ล่ะ ฉันสามารถทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ขอบคุณแต่ฉันไม่ต้องการ คุณบังคับฉันนะ ฮัลโหล ลูเลอฮัน วูโยบอกว่าคุณไร้ประโยชน์ เธอไม่อยากอยู่กับคุณแล้ว เธอจะไปต่างประเทศ เธอ ก็อยู่เคียงข้างฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไปได้อย่างไรล่ะ ฉันรักเธอมากๆ เลืองชู เกิดอะไรขึ้นครับคุณหลู่ พาฉันออกไป ฉันจะไปหาภรรยาของฉัน เย่วูโย เดินตามรอยภรรยาของฉัน และฟูเป่ยติงตลอดการเดินทาง ภรรยาของฉันถูกควบคุมโดยฟูเป่ยติงอย่างแน่นอน มันไม่ร้ายแรงอย่างที่คิดใช่ไหม ภรรยาของฉันไม่ได้บอกว่าเธอต้องการทิ้งฉัน แน่นอนว่าคือฟูเป่ยติง ไป ครับ คุณจะพาฉันไปที่ไหนล่ะ วูโย เมื่อคุณตื่นเราก็พร้อมไปต่างประเทศแล้ว ไปยังสถานที่ที่ไม่มีใครสามารถหาฉันได้ มีชีวิตที่ดีขึ้น คุณมีความสุขไหมล่ะ ฟูเป่ยติง คุณบ้าหรือเปล่า ฉันบ้าฉันบ้าแล้ว เพราะคุณ ทำไมคุณถึงทิ้งความสัมพันธ์ห้าปีของเราได้ล่ะ แล้วเข้าไปในอ้อมแขนของคนอื่น ฟูเป่ยติงเรื่องราวความรักฉันก็ไม่อยากพูดอีก เหมือนเรารักกันมาห้าปีแล้ว คุณสามารถไว้วางใจเย่รันยี่ได้อย่างง่ายดาย เมื่อนั้นก็จะเหมือนคมดาบแห่งความเสียชีวิตทอดทิ้งฉันไป ลูเป่ยติงคุณไม่ได้รักฉันเลย คุณแค่ไม่ต้องการ ฉันรักคุณฉันรักคุณมากๆ คุณจะไม่เชื่อในความรักของฉันได้อย่างไร กล้าไปบังคับตัวเองไม่ให้มาไหม ได้ ให้ฉันดูสิ มันไม่นานหรอก ฉันไม่ต้องการการเดินทางที่ฉันจะไม่ลืม ฉันจะไม่มีวันไปกับคุณฉันรักเขา งั้นหรอ หยุดเถอะ หยุดรถแล้วปล่อยฉันไปเถอะ ไม่สามารถออกจากขอบถนนได้ หยุดเถอะ ตื่นเถอะเป่ยติง รถกำลังจะระเบิดแล้ว เราต้องรีบออกไป เป่ยติง อย่าหยุดนะ เป่ยติง ไป วูโย ดังนั้นคุณควรเสียชีวิตดีกว่า คุณไม่อยากอยู่กับฉันเหรอ ถ้าคุณพลาดพลาดเลย หยุดดื้อรั้นแบบนี้สักทีได้ไหม คุณกำลังทำอะไรล่ะ ฉันติดอยู่แล้ว ออกไปไม่ได้ คุณรีบไปเถอะ แต่ว่า ทั้งที่รู้ว่าไม่มีโอกาส ฉันยังอยากจะพูดว่า เย่วูโย ฉันรักคุณ ไปเถอะ ใน ยู เอส บี นี้ ถอนประวัติอาชญากรรมทั้งหมดจากฉัน วันนั่นแหละ สิ่งที่ฉันอยากจะให้เมื่อเจอคุณ แต่ฉันบังเอิญได้ยินบทสนทนาของคุณกับลูเลอฮัน ฉันคิดว่าฉันยังมีโอกาส คุณรีบไปเถอะวูโยไปกันเถอะ ไปสิ คุณลูดูเหมือนจะเป็นรถของฟูเป่ยติง คุณผู้หญิงอยู่ในรถ ไปกันเถอะ คุณไปสิ เย่วูโยไปเถอะ อะ อะ คุณรีบพาเธอไปเถอะ รีบไปสิ เย่วูโย ลาก่อนนะ รอไม่ไหวแล้วหรอ รอไม่ไหวแล้วจริงๆ เมื่อไหร่สิ่งมีชีวิตตัวน้อยนี้จะเกิดล่ะ หมอบอกว่าไม่เป็นไรหรอก คุณกังวลมันจะส่งผลกระทบต่อลูกหรอ ฉันเกือบจะเป็นพระแล้ว คุณเกือบจะเป็นคนนิสัยไม่ดีคุณยังเป็นพระอยู่หรอ ขอบคุณสำหรับคืนนี้ เมื่อนั้นฉันสามารถแต่งงานกับคุณได้ คุณเป็นภรรยาที่วิเศษจริงๆ วิเศษตรงไหนล่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบ จากภายในสู่ภายนอก ความเร็วการวิ่งของคุณเร็วไปหน่อย ทำไมไม่ใช่วันแรกที่ฉันพบคุณล่ะ คุณควรหยุดพูดเรื่องแบบนั้นอีกในอนาคตนะ ลูกจะฟังได้ รู้ไหมรับทราบครับ ภรรยา พรุ่งนี้เราไปเยี่ยมพ่อด้วยกันนะ เขาก็เหงามากหลังจากที่แม่เลี้ยงจากไป คุยกันทีหลังสิ คุณต้องเผชิญหัวใจและมองไปข้างหน้านะ ได้ฉันรู้แล้ว ลูกอะ พวกเรากำลังจะกินข้าวเย็นแล้วหิวไหมล่ะ รู้แต่เปลี่ยนเรื่อง ได้แล้วภรรยา รีบทำอาหารเลยฉันหิวแล้ว ดูสิ เขาบอกว่าเขาหิวเหมือนกัน